Castrol Power One Ultimate สมรรถนะที่น่าทึ่ง
คือที่ไปเยอะๆเนี่ยเขาแย่งตัวกันนะเนาะ
ก็ไม่มีใครเอาครับ
<laughs>
<laughs> เป็นโรคหัวใจมั้งครับ หัวใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ผมคิดอยู่แล้วนะพี่แต่ผมแบบไม่ทันผมตอบเร็วไปหน่อย
ปั้นน้ำเป็นตัว
พี่ปล่อยผมเล่นเกมดีกว่าพี่
เป็นคนค่ะ ความรักไม่ใช่การเอาชนะเสมอ เฮ้ย
โทษนะฮะ ผมขอทวนกติกา
Five in five in one
Castrol Power One Ultimate สมรรถนะที่น่าทึ่ง
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการ ChangsuekChallenge นะครับ โดย Castrol Power One Ultimate นะครับ วันนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญเราทั้งสองท่านนะครับ คุณมิกกี้ปฐมพล และก็คุณหมอลิลลี่วรัญญาครับ สวัสดีครับ ช่วงนี้เป็นไงฮะ ผลงานกับสโมสรกับทีมชาติ
ถ้าทีมชาติก็เดี๋ยวจะมีโปรแกรมAFF Suzuki ครับ ส่วนสโมสรตอนนี้ก็ยังทำการแข่งขันอยู่ครับ
คุณหมอเป็นคุณหมอเกี่ยวกับคุณหมอผ่าตัดเป็นแพทย์ทางด้านไหนฮะ
ก็คือทำหน้าที่ตรวจคนไข้ก็ช่วงนี้นะคะก็จะมีการตรวจโควิดค่อนข้างเยอะค่ะ
อย่างมิกกี้อย่างนี้นี่ก็ตรวจบ่อยปะ
ส่วนมากจะตรวจก่อนแข่งครับช่วงนี้ก็จะตรวจก่อนแข่ง
ตรวจโควิดหรือตรวจอะไรฮะมิกกี้
โควิดครับช่วงนี้ตรวจ
<laughs> กฎและกติกาของเรานะฮะ
ค่ะ
โดยรายการ ChangsuekChallenge Castrol Power One Ultimate ของเราเนี่ยจะมีทั้งหมด3 Challenge ถ้าคุณชนะ 2 จาก3
ค่ะ
Challenge ไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นผู้ชนะไปแล้ว ต้องเล่นให้ครบทั้งหมด3 Challenge นะครับ ต้องบอกว่าผู้เข้าแข่งขันของเราเนี่ยเน็ตไอดอลนะฮะที่ชนะไปค่อนข้างเยอะกว่านะคุณมิกกี้ คุณมีอะไรอยากจะบอกคุณหมอหน่อยไหม
ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมีใครชนะใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาแก้แค้นให้กับนักฟุตบอลทุกคนเองครับ
หมอไหวไหมฮะหมอไหวไหมบอก
ผมว่าผม ชนะ
เต็มที่เลยค่ะ
คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยจะเป็นผู้โชคดีด้วยเพราะว่าใครที่สามารถที่จะทายว่าเอ๊ะใครเป็นผู้ชนะ challenge ของเราในวันนี้เนี่ยเขาจะได้เสื้อฟุตบอลทีมชาติไทยพร้อมกับลายเซ็นนักฟุตบอลทีมชาติเนี่ยนะฮะกลับไปนะฮะทุกสัปดาห์10ตัวใครเป็นผู้โชคดี10ท่านนี่ก็รับไปเลยนะครับทาง Facebook Castrol Motorcycle Thailand นั่นเองนะครับ Challenge แรกของเราจะเล่นเกมนะฮะ Pro Evolution Soccer หรือว่า PES นั่นเองนะฮะคุณจะทำการแข่งขันโดยมิกกี้เนี่ยคุณจะใช้ทีมชาติไทยลงเล่นเนี่ยแหละขณะที่คุณหมอลิลลี่เนี่ยนะฮะคุณจะใช้ทีม Castrol เราจะมีคำถามในระหว่างเกมให้เพื่อทำลายสมาธิของคุณตอบผิด-1ตอบถูก+1นะฮะอย่างเช่นคุณมิกกี้ใช้เมียง
เชียงใหม่
ใช้เลียง
เชียงราย
ตาด อ้าวอย่านิ่งดิ <laughs> มาเข้าสู่เกมการแข่งขันเดี๋ยวดูรายชื่อกันก่อนนะว่ามีใครลงสนามบ้างของทีมคุณมิกกี้ก็มีชนาทิพย์ไม่ส่งตัวเองลงเหรอ อ๋อมีคุณเล่นด้วย
มีดิโอ้โหมีครับมีครับ
เบอร์13นะครับและนี่เป็นทีมของคุณหมอ เกมเริ่มมานะครับเป็นทีมชาติไทยได้เขี่ยก่อนนะฮะคุณหมอลิลลี่คะคุณมีประสบการณ์เคยไปดูนักกีฬาทีมชาติไทยแข่งบ้างไหมคะ
เคยที่บุรีรัมย์ค่ะ
มิกกี้คุณเคยเล่นสโมสรไหนบ้างฮะนอกจาก BG
ก็มีเมืองทองเชียงราย พัทยาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อคือที่ไปเยอะๆเนี่ยเขาแย่งตัวกันนะเนาะ
ก็ไม่มีใครเอาครับ
<laughs> คุณมิกกี้คุณมีอาการป่วยอะไรบ้างไหม
ตอนแรกไม่มีครับแต่เจอหมอน่าจะเริ่มมีแล้วครับน่าจะเป็นโรคหัวใจมั้งครับหัวใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวใช่ครับ
ต้องเขินมุกตัวเองนั่นแหละกูว่าตอนเนี้ย <laughs> คุณหมอเคยเจอคนไข้จีบบ้างไหมฮะคุณหมอถามจริง
พีคสุดคือแบบมันบอกว่าหาเป็นโรคอะไรเขาบอกว่าเป็นโรคไตหาหัวจาม
ตามหาหัวใจนั่นเองนะครับ
ก็แบบเออตรวจไปแล้วก็แบบค่ะค่ะค่ะแล้วก็โอเคโอเค
โอเคนะต้องเล่นตามบทไปก่อนนะฮะรักษาไปต่อนี่คุณจริงจังนะครับคุณมิกกี้ผมต้องถามคำถามคุณแล้วแหละฮะทีมชาติไทยแข่งกับทีม BG ปทุมยูไนเต็ดคุณจะเชียร์ข้างไหนครับ
ผมเชียร์บีจีก่อนครับ
ผิดครับตอบเชียร์ข้างสนามครับ-1 แต้ม
นั่นไงผมว่าแล้วผมคิดอยู่แล้วนะพี่แต่ผมแบบไม่ทันเนี่ยผมตอบเร็วไปหน่อย
คุณหมอบ้างดีกว่า1ปีมีกี่วันครับ
365ค่ะ
ผิดครับหมอฮะ1ปีมี7วันครับจันทร์ถึงศุกร์นะฮะรวมแล้ว365วันมีแค่7วันฮะ คุณมิกกี้ซุปอะไรมีสารอาหารมากที่สุดครับครับ
ซุปไก่ครับ
ผิดครับซุปเปอร์มาร์เก็ตครับ
เออ
มีครบทุกอย่างเลยคุณจะซื้อผักซื้อไก่คุณไม่เคยเดินใช่ไหม
ผมพี่ปล่อยผมเล่นเกมดีกว่าพี่
มาคุณหมอบ้างดีกว่าฮะก่อนจะเป็นพยาบาลเนี่ยนะฮะต้องเป็นอะไรมาก่อนครับ
ก่อนจะเป็นพยาบาลต้องเป็นนักเรียนพยาบาลค่ะ
ให้ตอบอีกทีหนึ่ง
เป็นคนค่ะ
ไม่น่าเชื่อคำตอบนี้จะออกมาจากปากหมอ
ทำไมที่ผมไม่มีให้ตอบอีกทีอ่ะพี่
คุณเก่งนะคุณต้องไปยิงเอาดิคุณไปยิงเอา
โอ้โห
คำตอบก็คือก่อนจะเป็นพยาบาลคุณเป็นพญาตูมมาก่อนนั่นเองนะครับเพราะว่าก่อนจะบานคุณต้องตูมมา
อ๋อเออ
อย่าให้ผมเจอคนตั้งคำถามนะพี่
น้ำอะไรยืนได้คุณ
น้ำอะไรยืนได้พี่
คือตอบผิดประหารน่ะข้อนี้ตอบผิดประหารน่ะ
โอ้โหน้ำอะไรยืนได้เนี่ย
ถ้าหมอรู้หมอแย่งตอบผมให้คะแนนหมอนะ
ปั้นน้ำเป็นตัว
ใครก็ได้เรียกยามมาทีต้องมาดูหมอแล้วแหละอะไรอะหมอเหมือนหมอไม่ได้ฟังคำถามอะ
น้ำตก ไม่ใช่
คำตอบก็คือน้ำตื้นยืนได้ไงตอนนี้ไม่มีใครบังคับตัวผู้เล่นเลยฮะตอนนี้จ่ายกันมั่วไปหมดแล้วฮะหมอคำถามของคุณหมอนะฮะทำไมนกปากห่างจะต้องบินอพยพจากจีนมาไทยช่วงฤดูหนาว
เออ จีนมันหนาวเขาเลยต้องการมาประเทศที่อุ่นๆเพื่อทำสืบพันธุ์
ใครเอาเครื่องเช็คสมองให้ผมหน่อยเฉลยนะฮะคุณหมอฮะเพราะว่าถ้ามันเดินมามันจะไม่ถึงแน่นอนฮะคุณลบฝั่งละ3แล้วไม่มีใครยิงได้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นในเกมนี้นะฮะผมมีคำถามเพิ่มเติมนะครับให้คุณหมอครับ
เอาไม่ให้ผมบ้างเหรอพี่
ปลาช่อนเป็นลูกใคร
ปลาช่อน
อ้าวหมองง
ลูกพ่อแม่ปลาช่อน
ฮะคืออะไรนะจะเป็นลูกหรือเป็นพ่อหรือเป็นแม่ครับหมอฮะ
ปลาช่อนเป็นลูกของพ่อแม่
ตายฮะหมอผมเข้าใจแล้วแหละว่างานหมอเครียดเอาจริงปลาช่อนเป็นลูกใครก็คือเป็นลูกไก่แก่นั่นเองหมอ-4นะฮะ คำถามนี้จะจบเกมเพื่อชนะมิกกี้คาถาอะไรช่วยประหยัดค่าโทรศัพท์
คาถาอะไรช่วยประหยัดค่าพุทโธ
ถูกต้อง
ไม่โทร
วันอื่นไม่โทรหมอยังงงอยู่เลยมิกกี้คุณต้องปลอบใจหมอแล้ว
เสียดายมากเลยค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรแพ้ก็ได้ เพราะความรักมันไม่ชนะเสมอ
อะไรนะคะ
ไม่ความรักไม่ใช่การเอาชนะเสมอ
ความรักชนะเสมอตายแล้วเขาบอกใครวะ
เฮ้ยเฮ้ย
คุณหมอบอกใครครับคุณหมอ
ฮะหมอบอกผมหมอ
บอกทุกคน
คุณมิกกี้คุณให้กำลังใจคุณหมอหน่อยสิ
คุณหมอครับสู้ๆนะครับเดี๋ยวเป็นกำลังใจให้ครับ
แล้ววันนี้คุณได้ไปเดทกัน
<laughs>
หมออ้วกเหรอ
ไม่ใช่จอยตกเลยอ่ะ
ใจเย็น
เก็บไว้ก่อนหมออย่าอ้วก
โอ้ อ้วกซะแล้ว
มิกกี้ใน challenge แรกของ ChangsuekChallenge โดย Castrol Power One Ultimate ของเรานะฮะคุณบวกหนึ่ง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเข้าสู่ challenge ที่ 2 นะครับ challenge ที่2เนี่ยให้พวกคุณเนี่ยมีสมาธิกับเกมเกมนี้มากเลยนะฮะนั่นก็คือ TVC Castrol Power One Ultimate นั่นเองครับเราจะมีภาพให้คุณชมนะฮะ15 วินาทีแล้วเราจะมีคำถามทั้งหมด 3 คำถามให้คุณไล่ตอบมาทีละ1คำถามและเราจะเฉลยโดยภาพ TVC จาก Castrol Power One Ultimate เนี่ยนะฮะมาเฉลยไปทีละคำตอบหยิบอุปกรณ์ของเราขึ้นมาได้เลยฮะในการเขียนคำตอบของเรานะฮะเราพร้อมแล้ว
ครับผม
TVC โดย Castrol Power One Ultimate ไปครับ นี่นะฮะเรามี15วิเอ้ามีคนเขามองหน้ากัน แล้วยังไงเนี่ย
ไม่มีอะไรทำให้ Max เซอร์ไพรส์ได้
เอาตัดภาพมาน้ำมันเครื่องครับ
นอกจากสมรรถนะที่ได้รับจาก Castrol Power One Ultimate สูตร
บิดมอเตอร์ไซค์ไปแล้ว
5 in 1
ไฟแดง อ๋อ
อันนี้เอฟเฟกต์ครับ หลบอุปสรรคได้นะฮะเข้าเลี้ยวฮะโอ้โหอยู่จังหวัดไหนเนี่ยเข้าเลี้ยวเข้า โค้ง
Castrol Power One Ultimate สมรรถนะที่น่าทึ่ง
นะฮะ เรียบร้อย เมื่อกี้คุณสังเกตเห็นอะไรบ้างคุณหมอไหนลองเล่าจากภาพให้นิดนึงฮะ
อันนี้อะค่ะ
ไม่หมายถึงที่ดูไปเมื่อสักครู่นี้ฮะเห็นอะไรบ้าง
อ๋อ
ก็ได้เอาหมอออกจากหลักการหน่อยหมอหลักการเกินไปกับเกมของเราหมออันนี้ผมแอบเล่าให้ฟังนะมอไซค์บ้านมิกกี้อ่ะมันมีมอไซค์ขับตอนกลางคืนเยอะมากเลยนะแล้วเสียงดัง
ครับ เฮ้ย ผมเคยเล่าเรื่องนี้ให้พี่ฟังด้วยเนี่ย
แล้วมันมาอย่างนี้หมอเสียงมอไซค์อ่ะ
<laughs>
มาผ่านหน้าอย่างนี้เลยนะเงี้ยนเงี้ยนอย่างนี้เลยหมอเสียงดังอ่ะ
ใช่หยุดได้แล้วครับ
จริงๆหมอไม่แบบโหต้องบอกเลยว่าหยุดได้แล้วนะอ่ะคำถามแรกของเรานะฮะเดี๋ยวเกมไม่จบนะครับคุณหมอฮะจาก
หยุดได้แล้ว
TVC โดย Castrol Power One Ultimate นะครับ คำถามแรกมีคนต่อแถวซื้อกาแฟกี่คนครับ
เรียบร้อยครับ
หมอเสร็จแล้วนะครับหมอเปิดครับ
ผิดก่อนได้ไหมอะ
3 คนอ๋อมิกกี้บอก2คนเหรอคำตอบไม่ตรงกันเพราะฉะนั้นต้องมีผู้ชนะเพียง1คนหรืออาจจะไม่มีใครเลยก็ได้นะฮะ ภาพ TVC มาครับปึ๊บ เฮ้ย เดี๋ยวเขาบอกว่าคนต่อแถวนะ
อ่ะ
คนต่อแถวนะ เพราะคนแรกไม่ได้ต่อป่ะ คนแรกซื้อเสร็จแล้ว เพราะฉะนั้นมี1มี2มี3คนครับ โอ้ยคุณหมอตอบถูก โอ้ถ้า challenge นี้คุณหมอชนะนี่ต้องตัดสินกัน challenge สุดท้ายนะคำถามข้อที่2ครับ ตอนเทน้ำมันเครื่อง ขวดน้ำมันเครื่องมีตัวเลขอะไรบ้างครับ
ผมตอบแล้วครับ
พร้อมไหมครับหมอ
อ่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไขกระดานครับ
ผมต้องถูกเอา ไม่รู้อ่ะผมต้องถูก
09
เลขหนึ่งกับเลขศูนย์ไง
0คำอธิบายผมไม่ช่วยอะไรทั้งสองท่านเลยนะฮะ
อ้าวพี่โมถามว่าอะไร
อุตส่าห์อธิบายอะไรอย่างนี้ไปแล้ว
ว่ามีตัวเลขอะไรบ้างใช่ไหมพี่ อ่ะเนี่ย0 ถึง 9เอามันต้องมีสักตัวอ่ะ
ขี้โกง <laughs> เราไปดูเฉลยกันครับ นี่ มีเลข5กับเลข1ครับ มีเลข5กับเลข1
ผมได้แต้มนะครับ
five in one
ครับ แล้วทีมงานเป็นไงฮะทีมงานบอกทุเรศนะฮะคุณมิกกี้ฮะคุณหมอครับ <laughs> คุณหมอทำไมถึงตอบเลข100เพราะเห็น100เหรอครับ
คือจำคำว่า ultimate power ได้ก็คิดว่ามันน่าจะ100%ก็เลยตอบ100
โอ้โห
อ๋อคุณหมอมั่นใจว่างั้นไม่เป็นไรฮะภาพมันอาจจะเร็วภาพมันเร็วถือว่าใกล้เคียงคุณหมอฮะข้อสุดท้ายนะครับนะฮะซึ่งถามไปเมื่อสักครู่นี้แล้วนะฮะคำถามข้อที่3ฉากที่พระเอก
เก่งเรื่องคิดไปเอง
ขี่มอเตอร์ไซค์ใส่เสื้อสีอะไรครับ ถ้าพร้อมแล้วเปิดครับ
ผมครับ
ดำ ดำเทา ภาพมาครับ อ้าวอ้าว อ้าวดำดำจนแดงเลย เพราะฉะนั้นผิดนะครับสรุปแล้วนะครับ challenge ของเราใน challenge นี้โดย TVC Castrol Power One Ultimate ของเราเนี่ย คุณหมอลิลลี่ชนะไป 1-0 นะครับเป็นกลายเป็น 1-1 challenge แล้วตอนนี้นะครับต้องบอกว่าเข้มข้นแน่ๆด้วยความมึนๆและเบลอๆของทั้งสองท่านวันนี้นะฮะน่าจะสูสีกันสุดๆและ challenge ที่ 3 ของเราชื่อว่า Ultimate Challenge นั่นเองนะครับผมจะให้ทั้งสองท่านเนี่ยนะฮะไปหาอุปกรณ์ในบ้านสิ่งของอะไรก็ได้ที่มีพยัญชนะตรงกับคำลงท้ายของโจทย์เรายกตัวอย่างหน่อย ถ้าปอปาคุณมิกกี้จะหาอะไร
กาน้ำ
มึงนวดหน่อยนวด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 มิกกี้นวด นะฮะ
<laughs> เอาพยายามสระอาไงพี่ไม่ใช่เหรอ
ปอปาอ่ะเพราะฉะนั้นทั้งสองท่านเข้าใจกติกานะโจทย์แรกให้ไปหาของจากโจทย์นี้
โอเค
Castrol Power One Ultimate สูตร 5 in 1 ไปสิครับรออะไรอะฮะไปครับ
ตัวอะไรอ่ะพี่
นี่หูหรือเหวอะครับมันดูลึกจังเลยอะฮะคุณมิกกี้ Castrol Power One Ultimate สูตร 5 in 1 โทษนะฮะ ผมขอทวนกติกาคือผมอ่านเสร็จทราบแล้วไปหาไม่ได้ให้นั่งมองหน้าผม
เดี๋ยวไปหาก่อน เดี๋ยวลองไปหาดูก่อนเผื่อถูก
เผื่อถูกใช่ใครมาก่อนถูกต้องชนะ
Five in five in one
มึงไปหามิกกี้
เอาตรงนี้ผมยังงงอยู่เลยว่ามันคือพยัญชนะอะไรวะ five in one
ก็คุณลองหยิบมาเดี๋ยวมาตรวจข้อสอบกันไปหยิบมาก่อน
five in
ใครมียาให้ผมบ้างเนี่ยฮะ ผมต้องการยาครับตอนนี้
เจอแล้ว
คุณหมอครับพอดีช่วงนี้ผมก็เครียดๆนะครับคือพอดีมันคิดมากแล้วไม่ค่อยสบายใจคิดถึงหมอแทนได้ไหมครับ อ้าวหมองง
มุกไม่หักผ่าน
ได้แล้วครับมาแล้ว
อ้าวมาแล้วตายแล้วคู่แข่งมาแล้วหมอ
อะไรกันครับ
พร้อมไหมพร้อมไหมฮะพร้อมแล้วโชว์ได้เลยครับของที่เอามาฮะ เอาตรงๆเหมือนไม่ได้ฟังคำถามอะ 5 in 1 วอแหวนไง
นี่ไงพี่แหวน
กี่โอเคทีมงานบอกว่าได้ถูกต้องของคุณมิกกี้
อ่าเห็นไหม
และอันนี้ก็ water ไง
โอเค this is London โอเค this is London โอเค let's speak English water คือทีมงานเราผิดเอง
คุณพิธีกรครับ
ครับ
ไม่เข้าใจคำถามเหรอครับ
water
Water water โอเคทีมงานถือว่าให้นะครับคุณมิกกี้เอาแหวนมากับคุณหมอเอา water มาเสมอกัน 1-1 นะฮะเป็นการจัดรายการที่บันเทิงมากสำหรับคู่นี้นะฮะมาโจทย์ข้อที่ 2 ของเรานะครับปกป้องการสึกหรอได้อย่างดีเยี่ยมครับพยัญชนะที่ตรงกับคำสุดท้ายนะครับพยัญชนะที่ตรงกับคำสุดท้ายอ้าวคุณกลับมาก่อน ถ้าอันนี้คุณมิกกี้ตอบถูกจะชนะนะเพราะมาก่อนเยอะนะ
เจอแล้วอันนี้ เป๊ะมากอร่อยด้วย
เพราะฉะนั้นพร้อมแล้วเอาขึ้นมาครับ ของคุณหมอเป็นจอจานแจมแจมแจมเพราะคำแรก is water water
อ่าใช่พี่
เขาคิดคำนั้น
ภาษาอังกฤษ
ของคุณหมอเป็นแจมนะไม่ใช่แยมแต่ของคุณมิกกี้เป็นยามอง
ยาหม่องครับ
คุณมิกกี้มาก่อนชนะไปได้1คะแนนเป็น2-1นะฮะเป็น2-1ข้อที่3นะครับ จากพยัญชนะคำสุดท้ายนะครับ Castrol Power One Ultimate สูตร 5W40 4AT ใช้กับรถ Big Bike แบบเกียร์ออโตเมติก เอากลับมาก่อนชนะ กับ ง่ายๆโอ้โหเร็วกว่า คุณนี่มันร้ายนะ
อันนี้คืออุ้ย
โอเค มาแต่คุณหมอมาช้าไงถ้าคุณต้องลุ้นให้มิกกี้ตอบผิดเท่านั้นน่ะเอาขึ้นมาได้เลยครับ ตุ๊กตาอ๋อผมคิดอยู่นานตุ๊กตา แล้วของคุณหมอ
โอ้
ตับปีตับปี
มีอยู่ข้างๆเลยอ่ะ
คุณหมออะไรอะตับปีเหรอ
ตับปี ตับปี
<laughs> นึกว่าอันนี้คือตะหลิวมาตลอด
ตะหลิว
หมอนี่นะหน้าตีจริงๆเลยนะฮะ เอาตับปีมาเป็นตาดิ๋วโอ้โหเพราะฉะนั้นเกมนี้ challenge นี้ถือว่ามิกกี้ชนะไป โอ้โห
อ่า
สรุปผลการแข่งขันนะครับจาก ChangsuekChallenge โดย Castrol Power One Ultimate นี่ครั้งนี้เป็นการแข่งขันที่สูสีมากและปั่นป่วนที่สุดเลยแต่ว่าผลชนะก็คือนักกีฬาทีมชาติไทยโดยคุณมิกกี้ปฐมพลชนะไป 2-1 challenge เย่เย่นะฮะแต่ผมฝากไว้นะฮะสุดท้ายนี้การที่เราจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนี่ยนะฮะไม่ใช่ว่าอะไรก็ได้นะหรือว่าใครก็ได้นะอันนี้สำคัญจริงๆเลยนะฮะเราต้องการนะครับช่างที่มีฝีมือและมีความเชี่ยวชาญในการดูแลชิ้นส่วนต่างๆของมอเตอร์ไซค์เราที่ศูนย์บริการ
ขอบคุณครับ
Castrol Bike Point ของเราเนี่ยนะฮะมีช่างที่มีความชำนาญมีประสบการณ์เชิงลึกเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์เพราะว่าทุกวันนี้มอเตอร์ไซค์ออกมาเยอะมากใช่ไหมฮะช่างของเราเนี่ยก็จะมีการอบรมมีการเรียนรู้เทคนิคใหม่ๆเขาจะสามารถนะครับทราบได้ว่าเครื่องยนต์ที่ออกมาใหม่ๆเนี่ยมีอะไรบ้างที่ออกมาสู่ท้องตลาดเนี่ยเป็นแบบไหนและเขาจะได้แนะนำน้ำมันเครื่องของ Castrol Power One Ultimate ได้ถูกต้องนั่นเองนะครับเพียงแค่คุณสังเกตป้ายนะครับ Castrol Bike Point แค่นี้นะฮะก็มั่นใจได้เลยคุณก็เลี้ยวเข้าไปเลยนะฮะและที่สำคัญเลยคุณต้องใช้นี่ฮะน้ำมันเครื่อง Castrol Power One Ultimate นั่นเองนะฮะแหมคุณชอบขี่มอเตอร์ไซค์นี่คุณมิกกี้นะ
ไม่ชอบครับไม่ชอบไม่ชอบ
คุณต้องขี่ดิ
อีหน่อยจะไปซ้อน
เอาได้ครับคุณหมอเมื่อกี้เดี๋ยวไปขี่
ผมชอบขี่มอเตอร์ไซค์
ผมชอบ
แว้นพอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียว
ได้เลยครับเดี๋ยวผมไปขี่เดี๋ยวผมไปขี่เลยครับ
ฝากผลงานดีกว่าให้คุณมิกกี้ฝากผลงานหน่อย
เป็นฟุตบอลไทยลีกของเราที่กำลังแข่งขันอยู่ในตอนนี้ครับแล้วก็ปลายเดือนนี้ก็จะมีโปรแกรมทีมชาติ
ครับ
AFF Suzuki ครับก็ฝากติดตามพวกเราทุกๆคนด้วยนะครับ
คุณหมอฝากนิดนึงช่องทางการติดตามหรือว่า สมมุติถ้าใครมีปัญหาอะไรไปพบคุณหมอไปปรึกษาได้ที่ไหนบ้างครับ
ติดตามได้ที่ Instagram ลิลลี่วรัญญานะคะ หรือว่า Facebook วรัญญางานทวี แล้วก็ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็สามารถ inbox ถามมาได้นะคะ ถ้าว่างเดี๋ยวตอบให้เลยค่ะ
อ๋อขอบคุณทั้งสองท่านมากๆนะฮะแต่ที่สำคัญเราอย่าลืมนะฮะใครที่ทายถูกว่าใครเป็นผู้ชนะใน challenge ของเราวันนี้นะครับเป็นผู้โชคดี 10 ท่านต่อสัปดาห์นะครับจะได้รับเสื้อฟุตบอลทีมชาติไทยพร้อมกับลายเซ็นของนักกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับไปครอบครองเลยนะฮะคนละ 1 ตัวนะฮะแต่ต้องเป็นผู้โชคดีย้ำก่อนนะฮะทีมงานของเราก็จะมีการจัดส่งให้ท่านถึงบ้านเลยทีเดียวนะครับและติดตามได้ที่ Facebook Castrol Motorcycle Thailand นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะฮะต้องบอกว่า EP หน้าเนี่ยติดตามกันได้นะครับทุกวันพฤหัส 2 ทุ่มตรงนะฮะอย่างที่ผมย้ำไป Facebook Castrol Motorcycle Thailand วันนี้ต้องขอขอบคุณทั้ง2ท่านมากๆเราทั้ง3คนลาไปก่อนสวัสดีครับ
Castrol Power One Ultimate สมรรถนะที่น่าทึ่ง